ในส่วนต่อมาเราจะมาพูดถึงการทดลองนะครับ ขั้นตอนการทดลองในที่นี้จะแบ่งออกเป็น 2 ตอนใหญ่ๆ ก็คือเราจะมีตอนที่1นะครับที่เป็นการศึกษาสมดุลไอออนเชิงซ้อนของสารประกอบโคบอลต์นะครับ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดลองโดยใช้อุปกรณ์การทดลองก็คือจำนวน 1 หลอดนะครับทำการทดลองตามขั้นที่ 1.1 ทำ 1.1 เสร็จก็จะเอาหลอดเดิมมาทำ 1.2 เมื่อทำ 1.2 เสร็จก็จะเอาหลอดเดิมมาทำ 1.3 ทำทีละขั้นตอนนะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนที่1นะครับเราจะมาทำขั้นตอนที่2นะครับซึ่งเราจะศึกษาสมดุลของเกลือที่ละลายน้ำได้น้อย โดยจะแบ่งออกเป็นหัวข้อหลักๆตามนี้ครับ หัวข้อ 2.1 จะเป็นการศึกษาสมดุลการละลายของเลดคลอไรด์ซึ่งจะแบ่งออกเป็นในส่วนที่เราจะศึกษาจากคลิปวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เรียกว่าเป็น Virtual Lab เราจะนำข้อมูลจากคลิปวิดีโอมาบันทึกลงในใบรายงาน เสร็จแล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการทดลองจริงนะครับ โดยเราจะใช้สารนะครับที่เรามีอยู่ในห้องปฏิบัติการ ทดลองโดยใช้หลอดทดลอง 1 หลอดทำตามขั้นตอนก็คือเราทำตามขั้นตอนกอไก่นะครับ ใส่สารทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็เอาหลอดเดิมมาทำตามขั้นขอไข่ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นคอควาย แล้วก็ขั้นงองู เราก็จะได้ผลลัพธ์นะครับที่เราต้องการออกมา แล้วเราทำการวิเคราะห์ผลการทดลอง ในขั้นนี้นะครับเราสามารถอาศัย ผลที่ได้จากคลิปวิดีโอ กับผลที่ได้จากการทดลองมาร่วมประกอบกันนะครับ เพื่อทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการละลายของเลดคลอไรด์ เมื่อทำการทดลอง 2.1 เสร็จ เราจะมาพิจารณาการละลายของสารนะครับ2ชนิดก็คือซิงค์ไฮดรอกไซด์กับแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ ในขั้นที่เป็น 2.2 ตรงนี้ การทดลองก็เหมือนเดิมนะครับ จะทำเป็นขั้นตอน โดยที่ว่าขั้นนี้จะมีหลอดทดลองที่นำมาใช้ 2 หลอดนะครับ 2 หลอดนี้หลอดแรกจะเป็นของซิงค์ไฮดรอกไซด์อีกหลอดหนึ่งจะเป็นของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เริ่มทำการทดลองผ่านขั้นตอนกอไก่ นะครับทำพร้อมกันทั้ง 2 หลอดนะครับ ใส่สารตามที่เขาระบุไว้ หลังจากนั้นเมื่อขั้นกอไก่เสร็จสิ้น ให้เอาหลอดเดิมทั้ง 2 หลอดนั้นมาทำตามขั้นขอไข่ นะครับ เสร็จแล้วทำขั้นคอควายและขั้นงองูตามลำดับ เราก็จะมีข้อมูลที่สามารถมาวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับ และเขียนในรายงานได้ ต่อมาเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทดลองของตอนที่1นะครับ เพื่อศึกษาสมดุลไอออนเชิงซ้อน ในการทดลองนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะศึกษาสมดุลเคมีของไอออนเชิงซ้อน ซึ่งเป็นสารประกอบโคบอลต์นะครับ ในที่นี้จะสังเกตการเปลี่ยนสีไปมาระหว่างสีชมพูกับสีฟ้านะครับ ซึ่งสีชมพูกับสีฟ้านี้จะเป็นสีของสารประกอบโคบอลต์ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกัน สีชมพูจะเป็นของสารประกอบโคบอลต์ที่มีชื่อว่าโคบอลต์เฮกซะไฮเดรตนะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรียกว่าโคบอลต์ เตตราคลอไรด์ซึ่งจะมีสีฟ้า ปัจจัยที่เราจะนำมาศึกษาในที่นี้ก็คือเราจะมีการเตรียมสมดุลนะครับ เมื่อเราเตรียมสมดุลเสร็จแล้วจะเห็นสีออกมานะครับ เพียงหนึ่งสีระหว่างสีชมพูหรือสีฟ้าจะเป็นสีใดสีหนึ่งเท่านั้น หลังจากนั้นเราจะทำการทดลองโดยการรบกวนสมดุลของระบบนะครับ โดยการเติมน้ำนะครับ สังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนสีจากสีใดไปเป็นสีใดนะครับ เมื่อสังเกตได้แล้ว เราก็จะทำการทดลองต่อมาคือ เราจะทำการเพิ่มอุณหภูมิและลดอุณหภูมิ เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงสี การเพิ่มอุณหภูมิและลดอุณหภูมิในที่นี้ก็คือ จะเป็นการบ่งบอกว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาที่เรียกว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน หรือเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ การเพิ่มอุณหภูมิเราจะทำโดย เดี๋ยวเราจะเตรียมบีกเกอร์1ใบนะครับ ต้มน้ำให้เดือด เมื่อเรามีน้ำเดือดแล้วเราจะเอาหลอดทดลองเรามาจุ่มลงไปในน้ำเดือด เป็นเวลาสัก1นาทีก็ได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนสี เมื่อทำการทดลองขั้นนี้เสร็จ เราก็เอาหลอดเดิมของเราเนี่ยไปจุ่มในน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ก็คือเราบีกเกอร์1ใบไปใส่น้ำก๊อกหรือน้ำประปาที่อุณหภูมิห้อง เมื่อเราใส่หลอดทดลองลงไปแล้วสังเกตสีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการสังเกตการเปลี่ยนสีไปมาระหว่างสีชมพูกับสีฟ้านั่นเอง ดังนั้นนะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะมาเตรียมสมดุลไอออนเชิงซ้อนของสารประกอบโคบอลต์นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมสารโดยนำหลอดทดลองมา 1 หลอดนะครับ เอาหลอดทดลองนี้นะครับไปหยดสารตรงนี้ 1 หยด สารตรงนี้คือโคบอลต์คลอไรด์เฮกซาไฮเดรตนะครับจำนวน 1 หยด หลังจากนั้นเราเอากระบอกตวงขนาด 10 ml นะครับไปที่ตู้ควันไปตวงของไฮโดรคลอริกปริมาตร 1 ml นะครับหรือ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อเราเตรียมสารตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเทของไฮโดรคลอริกนะครับจากกระบอกตวงลงไปในหลอดทดลองให้ทำในตู้ควันนะครับ และเราสังเกตว่ามันเกิดสีอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูขั้นตอนจากคลิปวิดีโอตรงมุมขวาบนนะครับ ว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรอ่ะสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือสารเริ่มแรกนะครับ เราหยดลงไป 1 หยดนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเติมไฮโดรคลอริก เมื่อเราเติมไฮโดรคลอริก ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ แกว่งนะครับหลอดทดลองให้สารมันผสมกันสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือสีเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะสามารถสรุปได้ว่ามันจะเป็นสีระหว่างชมพูหรือสีฟ้าเมื่อกี้นี้สีมันออกไปทางเข้มๆนะครับ มีลักษณะคล้ายๆสีน้ำเงิน ดังนั้นมันควรจะอยู่ในฝั่งที่เป็นสีฟ้าโอเคนะสมดุลเริ่มต้นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราพิจารณาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะดูขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปเราจะพิจารณาการรบกวนสมดุลโดยการเติมน้ำเข้าไป ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำนะครับดังนั้นเริ่มต้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือเอากระบอกตวงที่สะอาดนะครับเมื่อกี้นี้เราใช้กระบอกตวงไปแล้วใช่ไหมขั้นนี้เราก็นำกระบอกตวงนะครับไปทำความสะอาดโดยการล้างน้ำ ก๊อกนะครับแล้วก็กลั้วด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำ DI ในห้องปฏิบัติการหลังจากนั้นเอากระบอกตวงนี้ตวงน้ำนะครับ1ลูกบาศก์เซนติเมตร1ลูกบาศก์เซนติเมตรตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งหมดนะครับน้ำที่อยู่ในนี้เราจะใช้ dropper มาดูดมันเสร็จแล้วเอาไปใส่ในหลอดทดลองทีละหยดสังเกตการเปลี่ยนสีลองดูคลิปวิดีโอดูนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเห็นว่าเราได้เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วถูกไหมเราดูดน้ำใส่ dropper หลังจากนั้นหยดลงไปในหลอดทดลองที่เราได้จากขั้นตอน 1.1 หยดลงไปก็แกว่งหลอดไปด้วยเพื่อให้มันเกิด ปฏิกิริยากันนะครับให้มันเกิดการรบกวนสมดุลเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนสีแล้วจากเริ่มแรก เราเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือเราประมาณว่าเป็นสีฟ้าพอเราหยดน้ำเพิ่มเข้าไปสิ่งที่เราเห็นก็คือ เกิดสีชมพูเกิดขึ้นนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ เมื่อเราพิจารณาการเติมน้ำนะครับน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ หมายความว่าเมื่อเราเติมน้ำเข้าไปสมดุลถูกรบกวนโดยการมีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นในฝั่งนี้ถ้าน้ำเพิ่มขึ้นในฝั่งนี้ไม้คานของเราจะเอียงในลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ สิ่งรบกวนอยู่ฝั่งนี้ดังนั้นสิ่งรบกวนจะต้องถูกกำจัดออกไปนะครับน้ำก็จะทำปฏิกิริยากับตรงนี้ เกิด การเลื่อนของสมดุล ไปทางด้านซ้ายคือย้อนกลับทำให้เราเห็น ตรงนี้นั่นเองเรียบร้อยนะในขั้น 1.2 ขั้นต่อมา 1.3 จะเป็นการพิจารณานะครับว่า ปฏิกิริยาที่เราสนใจอยู่ตรงนี้เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนเราจะทำการทดลองโดยการเพิ่มอุณหภูมิและลดอุณหภูมินะครับดังนั้นสิ่งที่นิสิตทุกคนจะต้องทำก็คือจะต้องเอาบีกเกอร์นะครับทำการต้มน้ำรอไว้เลยนะครับให้น้ำเดือด จริงๆแล้วน้ำเนี่ยควรจะต้มตั้งแต่ตอนเริ่มทำแลบเลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนาน เราเอาหลอดทดลองจากขั้น 1.2 นะครับมาจุ่มลงไปในน้ำเดือดจะต้องแช่ไว้สักประมาณ เกิน1นาทีเราจะสังเกตว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงของสีของสารที่อยู่ในหลอดทดลองนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถพิจารณาได้ว่ามันเกิดเป็นสีชมพูหรือสีฟ้า หลังจากนั้น เราก็จะทำการทดลองเพิ่มเติมโดยเอาหลอดเดิมเนี่ยแหละนะครับมาจุ่มในน้ำเย็นน้ำเย็นในที่นี้คือน้ำก๊อกที่อุณหภูมิห้อง เราก็สังเกตการเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะเกิด สีชมพูหรือสีฟ้าให้ดูดีๆนะครับถ้า แช่น้ำเดือดเป็นสีหนึ่ง แช่น้ำเย็นจะต้องเป็นอีกสีหนึ่งนะครับในขั้นนี้เราจะสามารถพิจารณาได้ว่าปฏิกิริยาที่เราสนใจตรงนี้เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปพิจารณาว่าปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนเรามาดูคลิปวิดีโอในการทำการทดลองตรงนี้ก่อนนะครับ คลิปวิดีโอตรงนี้นะครับบีกเกอร์ด้านซ้ายนี่คือบีกเกอร์น้ำร้อนต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับมันเดือดแล้วทีนี้ยกมาไว้ตรงนี้เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบ คลิปวิดีโอนี้ ความเร็วจะเป็น 4x นะครับดังนั้นมันจะเร็วมากแต่เวลาเราทำจริงเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานกว่านี้นะครับสังเกตการเปลี่ยนสีให้ดี โอเคเนาะเราก็จะเห็นแล้วว่าแช่น้ำร้อนเป็นสีหนึ่งแช่น้ำเย็นเป็นอีกสีหนึ่งนะครับดังนั้นทุกคนสามารถบันทึกข้อมูลลงในใบรายงานได้จากการทดลองที่เรานำหลอดทดลองนะครับไปแช่น้ำร้อนและไปแช่น้ำเย็นนะครับจะช่วยให้เราพิจารณาได้ว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนในที่นี้เราสามารถพิจารณาได้ง่ายๆนะครับ เราสามารถพิจารณาได้ว่าสีฟ้าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์สีชมพูจะเป็นในส่วนที่เป็นของสารตั้งต้นดังนั้นเมื่อเราให้ความร้อนกับระบบของเราสิ่งที่เราเห็นเราเห็นเป็นสีอะไร นะครับสมมุติว่าถ้าเราเห็นเป็นสีฟ้าแสดงว่า ขณะนั้นที่เราให้ความร้อนสีฟ้าจะมีลักษณะที่เพิ่มขึ้นสีชมพูจะลดลงถ้าเราให้ความร้อนมันเป็นตามนี้ แสดงว่า มันเกิดปฏิกิริยาให้ ด้านที่เป็นผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับส่วนสารตั้งต้นลดลงแสดงว่าถ้าให้อุณหภูมิแล้วปฏิกิริยา ไปข้างหน้าได้ดีขึ้นแสดงว่าปฏิกิริยานี้มันชอบความร้อนเราจะบอกว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน แต่ถ้ามันเกิดในทิศทางในลักษณะที่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเราให้ความร้อนไปนะครับ เราจะพบว่า สี ที่เราเห็นเป็นสีชมพูแสดงว่าสารตั้งต้นเพิ่มขึ้นนะครับส่วนสีฟ้าก็จะลดลงดังนั้นอัตราส่วนตรงนี้นะครับ จะบ่งบอกเราว่าถ้าสารตั้งต้นเพิ่มขึ้นปฏิกิริยาจะดำเนินในลักษณะที่ย้อนกลับไป ในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะสามารถพิจารณาได้คือทิศทางของการเกิดปฏิกิริยานะครับ และเราก็จะพบว่า ค่า K นะครับ มันจะขึ้นกับทิศทางการเกิดปฏิกิริยาด้วย ถ้า ปฏิกิริยาไปข้างหน้าจะเป็นไปตามนี้เราจะเจอสีฟ้าที่มากขึ้นสีชมพูที่ลดลงนะครับสีฟ้าบ่งบอกถึงผลิตภัณฑ์ที่มากขึ้นสีชมพูบ่งบอกถึงสารตั้งต้นที่ลดลง อัตราส่วนในที่นี้จะบ่งบอกว่าค่า K ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนค่า K จะลดลงนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราสามารถวิเคราะห์ได้จาก สมการของค่าคงตัวสมดุลค่า K นะครับ ทีนี้ข้อมูลต่างๆที่เราทำการทดลองเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วเราสามารถพิจารณานะครับตอบคำถามในรายงานที่เราจะเห็นว่าเขาจะถามขั้นตอน 1.1 1.2 1.3 นะครับตามขั้นตอนต่างๆตรงนี้นะครับ ถามเราว่าเราเห็น อะไรใน การทดลองของเรานะครับก็คือเราเห็นสีชมพูหรือสีฟ้าซึ่งสีชมพูกับสีฟ้าจะ บอกเราว่า สารประกอบโคบอลต์นั้นเป็นสารประกอบชนิดไหนนะครับระหว่าง2ชนิดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีชมพู เราก็จะได้ว่ามันก็ต้องเป็น ไอออนชนิดนี้นะครับถ้าเป็นสีฟ้าก็ต้องเป็นไอออนชนิดนี้ ดังนั้นนิสิตสามารถตอบรายละเอียดต่างๆในรายงานได้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ ทีนี้ก็จะมีข้อมูลที่จะต้องตอบมากมายตามตรงนี้นะครับ ตอนที่เราให้ความร้อนนะครับกับระบบก็คือเรารบกวนสมดุลโดยการให้ความร้อนเนี่ยนะครับปฏิกิริยาของเราเป็นปฏิกิริยาประเภทดูดความร้อนหรือคายความร้อนในหัวข้อตรงนี้นิสิตจะต้องเลือกนะครับว่ามันเป็นแบบไหนซึ่งถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนเนี่ยมันจะส่งผลต่อเครื่องหมายของ delta H ก็คือการเปลี่ยนแปลง enthalpy ในที่นี้จะมีเครื่องหมายเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตอบว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนเครื่องหมายตรงนี้ จะเป็นบวกแต่ถ้าเราตอบในลักษณะที่ว่าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนเครื่องหมายของ delta H ก็จะเป็น ลบนั่นเองนะครับและนิสิตก็สามารถพิจารณา ค่าสุดท้ายได้คือค่าคงตัวสมดุลของปฏิกิริยานะครับว่ามันมีค่าเป็นอย่างไรนะครับก็คืออาจจะมีค่าสูงขึ้นต่ำลงหรือเท่าเดิมนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ผมได้อธิบายไปแล้วถ้านิสิตเข้าใจ concept นะครับนิสิตน่าจะตอบตรงนี้ได้โอเคนะครับตอนนี้เราจบในส่วนที่เป็นการทดลองนะครับในตอนที่1สมดุลไอออนเชิงซ้อนเรียบร้อยแล้วครับ